สวัสดีครับ ผมนายทองคูณ พุ่มเกตุ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการพระราชดำริด้านการเกษตรจังหวัดตราดสร้างสรรค์ความยั่งยืนครับ โครงการพระราชดำริด้านการเกษตรจังหวัดตราด เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและชุมชน โดยมีหลักการสำคัญคือเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับภูมิปัญญาท้องถิ่นและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ เป้าหมายหลักของโครงการนะครับ เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร สร้างความมั่นคงทางอาหาร อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรครับ เป้าหมายหลักของโครงการนะครับ ก็จะมีการส่งเสริมการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การแปรรูปผลผลิต การจัดการน้ำ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีครับ ผลกระทบของโครงการ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ชุมชนมีความมั่นคงทางอาหาร ทรัพยากรธรรมชาติได้รับการอนุรักษ์ คุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นครับ ตัวอย่างโครงการที่น่าสนใจนะครับ โครงการเกษตรอินทรีย์ เป็นโครงการที่ส่งเสริมการปลูกพืชและปศุสัตว์ โดยไม่ใช้สารเคมี โครงการแปรรูปผลผลิต เป็นโครงการที่สร้างผลิตภัณฑ์จากผลผลิตทางการเกษตร เช่น น้ำผลไม้และแยม โครงการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนได้สัมผัสวิถีชีวิต และเรียนรู้กระบวนการผลิตทางการเกษตรครับ การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน <coughs> ผมจะยกตัวอย่างเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ ร้อยเอกพรศักดิ์บุตรเมืองนะครับ อาชีพหลักของเขาก็คือข้าราชการทหาร แต่เขารักในเรื่องของการทำเกษตรครับ แล้วเขาเล็งเห็นถึงเรื่องของพระองค์ท่านในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ แถวบ้านเขานี่ก็จะมีชาวบ้านทำนากันปกติแล้วครับ แต่ที่ชาวบ้านทำนากันก็คือจะใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรต่างๆ เขาก็เลยเห็นว่าถ้าชาวบ้านยังใช้ปุ๋ยใช้ยาอยู่ แล้วผลผลิตมันตกต่ำ ชาวบ้านจะอยู่รอดได้ยังไง เขาก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนวิธีการทำนาใหม่ตามแนวทฤษฎีใหม่ครับ ก็คือว่าจะทำยังไงถึงเราจะพึ่งพาตนเองได้ ทำยังไงเราถึงจะสามารถผลิตธาตุอาหารต่างๆได้ แล้วเราสามารถลงมาใช้ในพื้นที่เพื่อลดต้นทุน อย่างแรกต้องลดต้นทุนให้ได้ อย่างที่สองคือเพิ่มผลผลิต และอย่างที่สามก็คือเวลาเราทำแล้วเนี่ยข้าวต้องสะอาด เวลาผู้บริโภคได้ทานข้าวที่สะอาด ก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ณ ปัจจุบันนี้ที่เขาเข้ามา ในพื้นที่ เขาได้เข้ามาพัฒนาและเริ่มให้ชาวบ้านใช้แบคทีเรีย โบโตไซติ ซึ่งเป็นสีแดง ชาวบ้านสามารถผลิตเองได้ และสามารถนำมาใช้ในเรื่องของการเตรียมดิน ก็คือเขาจะลดการเผาฟาง ปัญหาหลักเลยก็คือการเผาฟาง ปัญหาที่2ก็คือเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินให้ดินสมบูรณ์ อย่างที่3ก็คือเรื่องของผลผลิต เขาจะได้ผลผลิตที่มากขึ้น ตรงนี้ที่เขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงก็คือความรู้ที่ได้รับเนี่ยเป็นเหมือนศาสตร์ของพระราชา เป็นศาสตร์ของพระราชาในรัชกาลที่9 คำว่าทฤษฎีใหม่ก็คือเขาต้องศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง พอเขาศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เขาก็เอาความรู้ที่ได้ที่ค้นคว้ามาถ่ายทอดให้เกษตรกร หัวใจหลักเลยก็คือ 1 ต้องพึ่งพาตนเองให้ได้ ครับ เขาจะไม่คล้ายๆแบบว่าในการลงทุนจะสูงถ้าเราซื้อ ถ้าเราสามารถพึ่งพาตนเองได้ หมักได้เอง ผลิตได้เอง อันนี้แหละเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ต้นทุนลด พอต้นทุนลดเกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น ความภาคภูมิใจของเขาก็คือ ศาสตร์นี้เหมือนศาสตร์ของพระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ถ้าเขาสามารถถ่ายทอดออกไปแล้วชาวบ้านนำไปสานต่อได้ ก็เหมือนเขาได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และ2ก็คือเขาสามารถ สร้างปณิธานที่พระองค์ท่านทิ้งไว้ให้ประเทศไทย ต่อไปเรื่อยๆ ศาสตร์นี้ก็จะไม่เลือนลางหายไปจากประเทศไทยครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ที่ทอดยาวเหน็บหนาวไรแสงดาวแสง